สบายดีพี่น้องปองป่ายเมื่อสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้บ่ใจสิมาเปิดกล่องเนาะต้องขอขอบคุณแม่ จากฝั่งไทยเนาะได้ฝากของมาให้ทางมีไส้ขนส่งพี่น้อง ของที่เพิ่นส่งมาตั้งแต่โดนๆแล้วมื้อนี้เฮาสิมาเปิดกล่องนำกันก่อนอื่นหมดก็ต้องขอขอบคุณแม่เด้อ แม่จาก ฝั่งไทยที่ฝากเครื่องมาให้เดี๋ยวจังใดก็ยังบ่ได้เปิดเลยได้พี่น้อง เว้าดียังบ่ได้เปิดเลยได้ ฮะเดี๋ยวสิมาเปิดพร้อมๆกันเลยพี่น้องตามมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ดีใจหลายพี่น้อง ที่ว่ามีคนฮักคนแพงเนาะ ว่าเป็นข้าวของ เครื่องใช้อหย่างเพิ่นก็ส่งมาซอย ระยะการส่งก็ป้าเกือบเกือบสองสองอาทิตย์พี่น้องเอ้ย กว่าสิฮอดเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด นำ เดี๋ยวเฮาสิมาเปิดกล่องกันเลยพี่น้อง จังซี่เนาะ อันนี้ นี่ จังซี่ นี่แหละพี่น้องว่ามีหยังแน่เนาะ มาเบิ่ง อีหยังอันนี้โอ้กระเป๋าเด้อพี่น้อง ชิ้นแรกเนาะเดี๋ยวเราเปิดชิ้นชิ้นแรกก่อนว่า มันคืออิหยัง ว้า กระเป๋าเด้อพี่น้อง กระเป๋ามีไหมเลยนี่ จังใดก็ แบบแบบใส่กระเป๋าฮัดแอวบ่ ฮัดแอวเนาะแม่นบ่เอ่ย
แม่นกระเป๋าฮัดแอว
โอ้กระเป๋าฮัดแอว กะหยังกะ
ฮัดแอวก็ได้ผ่านพายสว่าน
พายไปนี่ก็ได้เนาะ
เออเอาแขนเข้าเบื้องหนึง
อืมจังเข้าเบิ่งก็แบบนี้หั้นนะ
อ่า
โอ้คักเนาะ
อืมจั่งซี้แหละผู้ชายก็ได้
จังไดก็ต้องขอขอบคุณแม่หลายๆเด้อแม่เด้อและบ่แม่นเท่านี้เนาะยังมีอีก อ๋อเสื้อผ้าพี่น้อง
ลองดูละ
กะกะจระเข้
เสื้อกาขี้เกียจแบบ
อืม
<laughs> โฆษณาตอนนั้น
กะขี้เกียจบ่แม่นเดะเขาเอิ้นกาแค่บัดน่ะ
กาแค่นี่
เออเสื้อแขนยาว
คือหล่าเลยคือได้ล่ะ
เบอร์เบอร์ เอ็มคือบ่
งามเลยล่ะหล่าใส่ก็
คือเนาะ
งามอืมเข้ากับหุ่นเลย
เข้าซื้อก็จะแม่นนั่น ซ้ำคำเคยเห็นโตเนาะซ้ำเคยเห็นโตเลย
กาคือ
เพิ่นผู้ซื้อก็ถูกอีหลีอ้าวไปเบิ่งโตต่อไปพี่น้องเอ้ย เออ เข้เด้เนาะ
แม่น
เข้เด้เป็นมันเป็นตัวน้ำๆแบบนี้ เออบ่แม่นได้แล่นเนาะ
บ่แล้วบ่เล่น <laughs> กาจระเข้
เออจะกาจระเข้
<laughs> ไม่ได้เล่นนี่
เออยังมีอีก โอ้
ยี่ห้ออันเดียวกันวะ
พวกบ่บ่ตัวนี้มันเป็นตากาอิหยังเกาะ
จักแหล้ว
เบอร์ M
อ่านมาจากไหนหั่นล่ะ
จังว่าอ่านบ่เป็นได้ ด็อกด็อก ลูดิด็อกมา กามา
เออกามาหั้นนะแบบว่า
กามาเออ
มันเป็นกามาอะไรนะ
มาเบิ่งตัวนี้ ป้า หุ่นข่อยพอดีเลย อืมนี่แหละพี่น้องพอดีกระโตเลยเนาะ
กา
เอ้ยก็ลองอยู่ทางพี่เบิ่งเออมันมันสิย้อนแสงเด้
โอ้มันก็งาม
เออนี่เลย
อืม
คือเออมันสะท้อนน้ำมัน เสื้อขาวเสื้อขาวงามเนาะเอ้ย
แดง นะ
เอ้นี่เด้
คือแล้วสีขาวเวลาใส่สีขาวสีดำงาม
คือเนาะ คือเนาะ เออนี่นี่ตัวตัวที่สองแล้ว เออตัวนี้ตัวนี้ฮู้จักนี่ตัวนี้ตัวต่อไปพี่น้องเสื้อสีแดงจัดจ้าเลยถือว่างามเลย
มีครบทุกสีเลย
มีครบทุกสีเบอร์ L อ่ะนี่ L ก็ L ได้ติ L นี่ ก็ได้เนาะ มันก็พอๆกัน
แบบว่าเราใส่มันก็บ่บ่ เราใส่มันก็พอดีกับหน่อยหนึ่งแต่ว่า
แม่นแหละพอดีเนาะ เนาะ
ก็ได้
อันนี้ยังก็โตโตลูกเออไนกี้
ดำกับ เรื่อง ไนกี้
ไนกี้ โอ้ถือว่า ไนกี้ถือว่างามนะตัวนี้ก็ สีแดงจัดจ้า งามอีหลี ถ้าเพิ่นบ่ฮักบ่แพงอีหลีเพิ่นบ่ส่งให้เด้ เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เปิดกล้องรุ่นนำกัน
โอ้มีหลายสีมีเหลืองสีเหลือง
เบิ่งกันมีครบทุกสีเลยเนาะเบิ่งตัวต่อไปพี่น้อง ตัวต่อไปก็คือ อหย่างอันนี้ M อัน นี้
C P S อ่าน
อันนี้อ่านบ่ออกอันนี้
อ่านบ่เป็น
อ่านภาษาอังกฤษบ่เป็น นี่แหละนี่
ตัว C เนาะ C P S
งาม ซี พี เอส อันนี้อันตัวทั้งลุ่มติอ่านบ่ออก <laughs> บ่ได้เรียนพี่น้องเอ้ย เออรุ่น ซี พี เอส ซะ เนาะ
เรื่อง C P S
ตัวงาม คือเนาะสีเป็นนี่ก็คือเนาะนุ่งเนาะ
ก็ล่าใส่สี ขาวสีหยังอ่านขึ้น
อืมขึ้น
สีใดก็คือ
เสื้ออันนี้น่ะเสื้อตัวนุ่งนี่เป็นเสื้อเป็นเสื้อ
ขาวเนาะ
เฮ็ดเวียกก่อสร้างเสื้อก่อสร้าง
ฉะนั้น
เสื้อแบบเด็กเด็กกรรมกรเด้กรรม
คือกรรมกร
กรรมกรแบกปูนแต่ก่อนเคยเป็นลูกน้องไอ้โต้เด้ไอ้โต้เบิ่งอยู่บ่จัก
เสื้อสีดำนะคะคือเป็นผู้บัว
แล้วก็มี
งามขาวเลยใส่คือ
ยังมีตัวนี้อีกนี่ เอ๊ มีแต่ตัวงามๆเนาะ
คือตัวงาม
แม่ว่าว่าบ่ให้ออกชื่อว่ะ
อืม
บ่ให้ออกชื่อกะแต่ใดก็ต้องขอขอบคุณแม่หลายๆเด้อฝากเสื้อมาให้ใส่มีแต่โตงามๆถ้าว่าอยู่บ้านเฮาแพงได้
แพง
เสื้อแบบนี้แพงแพแบบนี้นะ
โอ้โห
โตเท่าใดร้อยบ้านเฮาคิดว่า
แพงได้สี่ห้าร้อยพู้นแหละ
ตัวละแสนแสนปลายพุ่นแล้วนี่แหละแพงได้
แม่นคันว่าอยู่บ้านเฮาเด้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นยี่ห้อหยัง
อยู่บ้านเฮาแพง
แต่เราซื้อแพแบบนี้ก็
บ่อันนี้เป็นสิบเอ็ด
แสนปลายพู้นแหละ
แพงได้ถ้าอยู่บ้านเฮานี่ถือว่าแพงเพราะว่าเฮา คือแบบในในความส่วนตัวแท้น่ะซื้อมาใส่บ่เคยบ่เคยซื้อเสื้อ
ราคาแพงมาใส่
เกินราคาสองร้อยจักเทื่อ บ่เคย
ใส่แบบถ้าสิซื้อผัดสิได้เงินเนาะ
ซื้อไปเสียดายเงิน
ใส่แบบใดก็ใส่ได้เฮาคันเพิ่นบ่ซื้อให้เฮา
จั่งใดก็ อืมจั่งใดก็ต้องขอขอบคุณแม่หลายๆขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆแหละ เห็นบ่ซิปนี่ยังบ่ทันได้อันนี้แกะเลยตัวนี้ก็ ฮะ เออ
แกะง่ายๆเอาถุงไว้แล้วล่ะเด้อมื้อนั้น
อือถุงไว้เพราะว่าเราบ่ได้ใช้พร้อมกันบัดเดียวเด้
แม่นแกะแกะเบิ่งซื่อ
อืมแกะเบิ่งซื่อๆพี่น้องเอ้ย โตต่อไป ซี ซี Duber ว่ะ Duber O ประมาณนี้แหละ รุ่นนี้
อืมตัวนี้พอดีเลย
อืม ก็พอดีก็พอดีมันคือโต
เดี๋ยวเนาะ
M ก็ได้นะ M L นี่ใส่ได้แต่ว่า S นี่อยากน้อย S
เฮ็ดนี่อย่างน้อยเพราะว่าลาเป็นคนห่าง คนคิงเป๋
คนคิงเป๋ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพอดีเป๊ะๆเลยนี่
ลามักใส่สี
อืมมีแต่ตัวงามๆหนึ่ง
สีขาวแล้วใส่คือ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบโอ้หกสิบห้า งามเนาะเสื้อสีเหลือง อืม
เอาเบิ่งสีดำ
มาเบิ่งสีดำมีทุกสีเลยเนาะ อันนี้ก็
โอ้มีสีดำแน่แล้วมีสีอะไร
อันนี้ Nike อันนี้
มีโตละ
มีจักโตอ้าจะลืมว่าจักโตว่ะ หลายโตได้จังไอ้เนาะ
ลาแทกสีดำใช่
อืมอันนี้ก็ ดีเลย์ Nike โตของ Nike สีดำสีดำก็งามเนาะอร่อยซื้อใส่นี่มันจะขึ้นเนาะ
สีดำสีขาวแล้ว
แต่ว่าเพน่ะมีแต่เพงามๆกับแบบเดียวกันกับแม่แม่จากอันฮ่องกงเพิ่นฝากมาให้ก็มีแต่ตัวงามๆเด้
มันแพงงาม
ใส่แบบว่าข้อยน่ะคันใส่เสื้อผ้าแบบว่า ราคาสิแพงแบบประนีประนอมอีหลีแบบว่าบ่อยากใส่แบบทั่วทีปทั่วแดนน่ะนะ บ่อยากใส่แบบทั่วทีปทั่วแดนแบบใส่แบบ จักก็ได้แบบว่าเสียดายอะนะคันว่า ตัวมันดีๆแต่เสียดายบ่อยากใส่เอาไปมาใส่แต่แบบนี้ล่ะ <laughs>
เสื้ออันนี้เสื้อกรรมกรเขาเจ้า
เสื้อกรรมกรก่อสร้าง ต่อไปเนาะพี่น้องเออตัวสุดท้าย
ใส่ว่าสิใส่ไปเฮือให้มื้อเช้านี่เด้ว่าเนาะเสื้อตัวนี้นะ
ว่าสิไปฮื้อให้มื้อเช้า
บ่ทันเวียก
ไปจ่ายเงินค่าค่าเจาะบาดาลมื้อเช้านี่
ก็เลยไปปะเอ้ยก็เลยไปปะไปแต่เช้า
นี่พี่น้องตัวนี้ตัวสุดท้าย ตัวนี้เขาเอิ้นว่าสีหยังวะบ่แม่นสีดำเนาะ
อันนี้มันสีบักข้อบ้านเอิ้น
สีบ่ สีสีอิฐเนาะ
สีบักข้อ
สีบ่คอ
สีฟ้านะ
สีฟ้าเข้ม
สีฟ้าเข้มสีฟ้าเข้ม
ฟ้าแข็ง
แบบบิ๊กฟ้าบิ๊กหยังก็ออกสี
จนสิออกจนสิออกดำเนาะ เออต่างเด้อเด้อภาพก็ต่างเนาะคันสมมุติเอาอันสีอันนี้แบบนี้เนาะ ปึ๊บนี่มาเปลี่ยนสีขาวปึ๊บเด้อเบิ่งเด้อ สีขาวปึ๊บ ฮะเออ
มันเงา
มันสิเงาไปเลยสีขาว ครบเนาะเบิ่งลองนับเบิ่งว่าจักโตวะ
นับเบิ่ง
หนึ่งโตเนาะ สองโต สามโต สี่โต ห้าโต หกโต เจ็ดโต แปดโตมีแต่โตงามๆ
แปดกับกระเป๋าหน่อยหนึ่ง
กับกระเป๋าหน่อยนึงจะได้ก็ต้องขอขอบใจขอขอบคุณแม่หลายๆเด้อแม่เด้อเดี๋ยวเอาปลดไม้ออกสิลองนุ่งตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งก่อน
สีขาวมั้ง
มันสีขาวบ่
สีขาว
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ปุ่งลอยๆอยู่ สีขาว <laughs> นุ่ง นุ่งเสื้อโชว์เลย ว่าคนบ่ได้อาบน้ำไปนุ่งเปลี่ยนเสื้อ
เห็นปะ
คือเนาะ คือบ่
เออ
คือชัดเจนได้แม่นบ่
คือมาใส่สีขาว
โอ้ นี่เด้
ป้ายมันไปทางหลังเลยล่ะป้าย
ป้ายบ่
อืม
อืม หมุนทางหลัง คือเนาะ อืมอันนุ่งเลยเลยเด้อ
<laughs>
<laughs> น่าคันจะแก่ได้มันมันโตมันงามคือบ่เบิ่งเด้อลองลองเยียงเบิ่งตรงๆเออคือเนาะ
อืม
เออ <laughs> คือแล้ว อืม ต้องขอขอบคุณแม่หลายๆเด้อแม่เด้อ ที่ฝากส่งเสื้อเป็นเสื้อผ้ามา แล้วก็ถ้า
เอากระเป๋าพายมึงดูล่ะ
กระเป๋าเนาะกระเป๋าพายใส่กันเนาะ โอ้แบบ แบบนี้บ่
บ่พายทางนั่น
แบบเขาพายเบี่ยงไปทางข้างแม่นบ่
อืม
แบบนี้เนาะ
แขนใส่
นี่
เด็กเด็ก
งามเนาะ
สิแหละ
อืม งาม ที่ใดก็ต้องขอขอบคุณแม่หลายๆเด้อ อันที่ฝากมาตั้งแต่โดนเพิ่นก็มาถามว่าโอ้ได้แล้วบ่ลูกได้เครื่องแล้วบ่เครื่องมาฮอดแล้วบ่เฮาก็ ทักไปบอกเพิ่นเมื่อกี้นี้ เพิ่นว่าบ่ออกชื่อก็ได้เด้อ ออกกับแม่เบิ่งแม่เห็นก็แม่คือสิดีใจเนาะว่าเครื่องมาฮอดลูกแล้วนะ จังไดก็ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อที่แม่ส่งเครื่องมาให้ถือว่าเครื่องก็งาม ถูกใจอีหลีแหละแม่ แล้วก็ท่านใดเนาะอยากอัน ติดต่อส่งเครื่อง ส่งของก็สามารถติดต่อมาหาว่าใจได้เด้อเพราะว่ามีลิงก์อยู่ทางลุ่มนี้หรือว่าเป็นชื่อ Facebook กับ ไอ ดี ไลน์ สามารถติดต่อมาได้เด้อคลิปก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดปุ่มติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคบ๊ายบายขอบใจแม่ขอบใจพี่น้องสู่คู่สู่คนให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบ๊ายบาย